ผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันยุ่งยากมันต้องอย่างนี้มันต้องคำนวณมันต้องรู้จากตรงนั้นมันต้องออกกำลังกายแบบนี้นะครับผมอยากให้คุณลืมตรงนั้นไปก่อนแล้วฟังคลิปนี้ดูนะครับว่าการลดน้ำหนักเนี่ยมันเริ่มต้นอย่างไรให้มันง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มลดน้ำหนักลดไขมันส่วนเกินพยายาม ลดหุ่นตัวเองเนี่ยให้กลับไปแบบเมื่อก่อนเนี่ยบางคนอาจจะปล่อยตัวเองขึ้นมาเป็น10กิโลรู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องเริ่มต้นสักทีนะครับสวัสดีครับผมบอส BODY HERO นะครับวันนี้เนี่ยผมเอาเคล็ดลับที่ผมเคยพูดไว้แล้วนี่ไม่ใช่การพูดครั้งแรกนะครับที่แนะนำเรื่องของการลดน้ำหนักสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือเป็นมือใหม่นะครับเนื้อหาที่ผมพูดต่อไปเนี้ยนะครับมันก็ต้องทบทวนซ้ำๆอยู่บ่อยๆมันถึงจะได้แบบฝังลงไปในหัวจำได้นะครับกี่ทีกี่ทีเนี่ยก็เอามาใช้ได้ตลอดนะครับลองฟังคำแนะนำอย่างง่ายๆเลยสำหรับคนทั่วไปเนี่ยจะเริ่มลดน้ำหนักอย่างไรนะครับ5ข้อ ข้อแรกนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินก่อนนะครับง่ายที่สุดเลยคือเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอย่าเพิ่งไปนึกถึงการออกกำลังกายแบบหักโหมหรือว่าวันหนึ่งต้องออกกำลังกายเป็นชั่วโมงนะครับผมแนะนำว่าให้เริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก่อนเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนจากจุดที่มันเล็กๆก่อนบางคนบอกไปกินคลีนเลยไหมกินคลีนทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นนะครับบางคนก็ทำได้มันก็ดีคนที่ทำไม่ได้เนี่ยผมแนะนำให้เริ่มจากอะไรที่มันเล็กๆก่อนเราอย่าเพิ่งไปมองจาก0ถึง100มันไกลนะครับเราเอาจาก0ถึง5ก่อนไหม ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดให้เราทำได้ก่อนนะครับอย่างเช่นปกติเนี่ยเราเป็นคนที่กินอาหารเสร็จเนี่ยเราต้องมีแบบของหวานต่อมีขนมมีน้ำที่มันมีแคลอรี่สูงๆอย่างเช่นแบบพวกกาแฟใส่วิปครีมหรือน้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะครับเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ลดน้ำอัดลมลงลดขนมลงอย่าเพิ่งไปตัดอาหารหลักนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปลดอาหารหลักผมอยากให้ลดพวกอาหารที่มันไม่จำเป็นก่อนนะครับอย่างเช่นน้ำตาลขนมอาหารแปรรูปเนี่ยพวกนี้นะครับเราไปโฟกัสพวกอาหารหลักอย่างเช่นพวกข้าวพวกเนื้อสัตว์ผักอย่างเงี้ยนะครับธัญพืชต่างๆเงี้ยหรือว่าผลไม้บ้างเล็กๆน้อยๆเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนกินในมื้อหลักให้อิ่มก่อนแล้วตัดพวกอาหารที่มันไม่จำเป็นออกค่อยๆลดลงก็ได้นะอย่าเพิ่งแบบไปหักโหมกับตัวเองมากอย่างที่2ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องการเดินพยายามเดินให้มันเยอะขึ้นนะครับในชีวิตประจำวันของคุณไม่ว่าจะแบบเดินไปเก็บของเดินขึ้นลงบันได เดินไปหน้าปากซอยบ้านเดินไปขึ้นรถเดินห้างเดินตลาดนะครับพยายามโฟกัสเรื่องการเดินให้มันเยอะขึ้นเพราะว่าการเดินนะครับเป็นการเผาไขมันที่มันทำได้ง่าย ทำได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเราก็ทำได้ตลอดเวลาเพราะว่าปกติเราก็ใช้การเดินเป็นหลักอยู่แล้วการเดินเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มีตัวมือถือนะครับก็หรือว่านาฬิกาที่วัดระยะทางได้เนี่ยใช้แอปหรือว่าใช้ตัวนาฬิกาวัดดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเดินได้ประมาณใกล้เคียง 19,000 ไหมหรือประมาณ 19,000 นะครับมันจะใช้พลังงานค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่มีเวลาว่างออกกำลังกายหรือว่าแรกๆเนี่ยยังออกกำลังกายหนักไม่ได้บางคนมีน้ำหนักตัวเยอะให้ไปแบบไปกระโดดให้ไปออกกำลังกาย หนักๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับผมแนะนำว่าการเดินนี่แหละง่ายที่สุดแล้วข้อที่3ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ทำข้อ1ข้อ2ได้แล้วเนี่ยลองเพิ่มข้อ3ไปนะครับข้อที่3เนี่ยผมแนะนำว่าอยากให้เริ่มเล่นเวทเริ่มเล่นเวทเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาการเผาผลาญเนี่ยมันจะสูงขึ้นนะฮะจากการที่เรามีกล้ามเนื้อในร่างกายไม่ต้องไปโฟกัสว่าเฮ้ยเราต้องเล่นกล้ามให้มันแบบกล้ามใหญ่ต้องแบบหุ่นสวยอะไรก็ได้แค่คือขอแค่คุณแบบเริ่มเล่นเวทอ่ะคนที่อยากลดน้ำหนักนะครับคุณจำไว้นะว่าการเล่นเวทไม่ได้ทำให้แบบดูล่ำทันทีดูแบบเป็นกล้ามเนื้อแบบเวลาเราเห็นนักเพาะกายนะแบบนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาหลายปีมากๆนะครับในการเก็บกล้ามเนื้อขนาดนั้นแต่สำหรับคนที่อยากเริ่มลดน้ำหนักนะครับให้โฟกัสที่การเริ่มเล่นเวทเอาแบบง่ายๆก่อนเลยอาจจะเล่นตามคลิปใน YouTube ก็ได้นะครับแบบ20 นาที30 นาทีนะครับหรือใครที่เพิ่งเริ่มเล่นอาจจะแบบว่ามีดัมเบลสัก1คู่แล้วก็อาจจะเล่นตามคลิปใน YouTube นะครับเป็นคลิป Body Weight ก็ได้เป็นคลิปเล่นด้วยดัมเบลก็ได้นะครับหรือคลิปคนที่คุณชอบคนที่คุณติดตามนะในการออกกำลังกายเนี่ยก็เล่นตามเขาก็ได้นะครับสัปดาห์หนึ่งประมาณ 3 ถึง 5 วันถ้าเริ่มต้นคุณก็สัก3วันดูก่อนวันละ 20-30 นาทีแค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วนะครับข้อ4เนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะมีเวลาพักผ่อนให้ร่างกายด้วยนะครับคือผมเข้าใจนะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างนอนยาวๆแบบ8ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับแต่ขออย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยนะครับสัก6ชั่วโมงเพราะว่าเราเริ่มออกกำลังกายและร่างกายเราต้องการฟื้นฟูต้องการซ่อมแซมต้องการผลิตฮอร์โมนเนี่ยการที่คุณแบบนอนน้อยกว่านั้นนะครับนอนน้อยกว่า6ชั่วโมงเนี่ยอาจจะนอนแค่วันนึง 3-4 ชั่วโมงต้องทำงานหนักมากร่างกายคุณจะฟื้นฟูไม่ทันเพราะว่าการนอนเนี่ยมันเป็นการแบบฟื้นฟูร่างกายทั้งฟังก์ชันทั้งร่างกายเนี่ยนะครับมันต้องการระยะเวลาการฟื้นฟูแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องนอนแบบวันหนึ่ง10ชั่วโมงเงี้ยนะครับคือบางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่านอนประมาณ 6-7 ชั่วโมงสดชื่นกว่านอน8ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ต้องสังเกตร่างกายนิดหนึ่งบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเป็นกะไม่ได้มีเวลานอนแบบยาวๆอาจจะนอน4ชั่วโมงแล้วต้องตื่นไปทำงานแล้วก็ผมแนะนำว่าให้หาเวลาแบบสั้นๆเวลาพักอย่างเงี้ยนะครับสัก20นาทีเพื่อที่จะงีบทำให้ร่างกายมันได้ พักผ่อนบ้างเพราะว่าผมเข้าใจนะบางคนทำงานค่อนข้างเยอะหลายจ็อบเวลานอนค่อนข้างน้อยก็นอนเป็นรอบเอานะครับอาจจะนอน4ชั่วโมงแล้วก็ตื่นไปทำงานแล้วก็งีบอาจจะ20นาทีอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมานอนอีกประมาณแบบ 3-4 ชั่วโมงแล้วค่อยตื่นไปทำงานใหม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะให้ร่างกายเนี่ยได้มีเวลาการฟื้นฟูนิดหนึ่งนะครับข้อที่5เนี่ยข้อนี้จำเป็นที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นลดน้ำหนักนะผมอยากให้ทำการ tracking นะครับหรือเป็นการบันทึกผลตัวเองนั่นแหละว่าในสิ่งที่เราทำนะครับมันเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นบางคนเนี่ยเพิ่งคุมอาหารได้สัก1อาทิตย์เราก็เขียนไว้ว่าอาทิตย์แรกเนี่ยนะครับเราเขียนไว้ว่าอาทิตย์แรกเนี่ยเราจะเริ่มงดอะไรบ้างอย่างเช่นคุณจะเริ่มลดกาแฟให้มันหวานน้อยลงเนี่ย 50% พยายามจะไม่กินขนมปังเบเกอรี่หลังอาหารมื้อหลักลองเริ่มจากง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็จดบันทึกเอาไว้หรือแนะนำนะครับให้ถ่ายรูปโหลดแอปแบ่งช่องใส่รูปได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ถ่ายรูปอาหารที่เรากินเอาไว้เป็นบันทึกนะเราจะได้ย้อนมาดูได้ว่าในสัปดาห์ที่แล้ววันจันทร์วันอังคารวันพุธเรากินอะไรไปบ้างเราหลุดกินตรงไหนไปบ้างพอเรามาย้อนดูอย่างเงี้ยนะครับมันจะปรับปรุงง่ายเหมือนเราทำบัญชีร่างกายของตัวเองก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเราทำบัญชีเรื่องของการเงินเงี้ยเราก็จะเห็นตัวเลขเข้าออกใช่ไหมว่าเราใช้จ่ายตรงไหนที่มันไม่จำเป็นเช่นเดียวกันครับร่างกายของเราเนี่ยถ้าตรงไหนที่มันกินเข้ามาแล้วมันเป็นอาหารที่มันไม่จำเป็นพลังงานมันสูงเกินไป ไม่ต้องกินก็ได้เนี่ยเราจะมาเห็นย้อนหลังแล้วว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราควรปรับปรุงตรงไหนแล้วพอเราจดบันทึกเนี่ยเราจะเห็นข้อผิดพลาดเยอะขึ้นแล้วเรามาดูภาพรวมนะครับมันจะปรับตัวง่ายมันจะง่ายกว่าการที่เรามานั่งนึกว่าในสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรไปแม้แต่การที่ถ้าเกิดคุณทำอย่างเงี้ยแล้วคุณเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปปรึกษาเทรนเนอร์ไปปรึกษาโค้ชที่คุณกำลังจะ train เนี่ยพอเขาเห็นตรงนี้แล้วก็อ๋อปรับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายต่อการแก้ไขนะครับเพราะว่าเรามีบันทึกเรามีการจดเรามีการอัปเดตตัวเองตลอดเวลานะครับนี่ก็คือ5ข้อที่ผมอยากให้แบบมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับลองเอาไปทำดูมันง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี่ย เราเริ่มทำได้เลยก็ไม่ต้องแบบว่าไปโฟกัสแบบ พยายามทำแบบหักโหมหรือสุดโต่งนะครับผมแนะนำว่าเริ่มต้นให้ง่ายนะครับแล้วก็บันทึก สิ่งที่ตัวเองทำอย่างสม่ำเสมอนะครับลองเอา5ข้อนี้ไปใช้ดูหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเริ่มลดน้ำหนักลดไขมันนะครับขอให้เอาไปลองใช้กันดูนะครับ